เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย โอ้มื้อนี้เป็นวันที่เลขเฮาหลุดนะคะผม คือว่าหนึ่งมาอยู่แต่ว่าจอบ่ได้เลย มันหนึ่งมาให้สองรอบเลย แต่เฮาเจาะ เจาะเอาบ่ได้ซื่อๆนะครับผม เจาะขาม เจาะหลุด โอ้ยจะได้เนาะ หนึ่งแปดแปดหนึ่งมันมาให้ทั้งสองรอบเลย แต่เฮาเอามันบ่ได้ซื่อๆนี่ล่ะ มันเป็นวันที่ดวงเฮาหลุดนะครับผม ดวงเฮาบ่ดีเนาะ มันมาสองรอบแต่เฮาเจาะเอาบ่ได้ หนึ่งมาตั้งหนึ่งลงให้ตั้งหกตัว ก็ยังหลุดอยู่นะครับผม มันเป็นวันที่เฮาหลุด <laughs> ก็แนวทางเด้อครับผม เลขก็มีเขามีหลุดเนาะ ก็เบิ่งเบิ่งกันไปนะครับผม มื้อนี้เป็นวันที่มันหลุด หลุดทั้งลาวทั้งฮานอยเลย เจาะมันหลุด คิดว่าหนึ่งมามันก็ยังเอา เอาไว้บ่ได้ครับผม มาให้ตั้งสองรอบ มันก็อาจจะบวกกับดวงเฮาอ่อนแอนำล่ะครับผม ก็รู้สึกบ่สบายนำล่ะนี่น้อยๆเลขเจาะหลุดเจาะข้ามไปเนาะ มาให้เฮาแต่เอาบ่ได้ซื่อมาเบิ่งผลมันจักหน่อยกันครับผม อ๋อเดี๋ยวมาคิดให้วันที่เก้าเนาะ ผลฮานอยพิเศษกะศูนย์แปดหนึ่งล่างก็เป็นสี่เก้า สี่เก้าก็มาคือเก่านะครับ เลขมันก็สอบออกแต่ตัวเก่าๆมันก็เลยมาคือเก่ามันก็เลยหลุดอีกแหละ เฮาก็บวกกับเฮาเจาะแปดหนึ่งหนึ่งแปดบ่ได้นี่ล่ะฮานอยธรรมดาออกแปดหกศูนย์ล่างออกหนึ่งแปด หลุดไปครับ เจาะขามเจาะไปครับหนึ่งมาอยู่แต่เอาบ่ได้เอาบ่อยู่ครับ แล้วก็ วี ไอ พี เฮาก็ไปหลุดอีกครับผม สี่ศูนย์แปด แล้วก็สี่ห้า ถือว่ามื้อนี้เฮาพลาดอย่างรุนแรงรุนแรง ถ้าผู้ใดตามก็ขออภัยอย่างสูงนะครับ ขออภัยมากๆเลย มันเหมือนจะบ่สบายนำล่ะนี่ครับ วันที่เก้ามาคิดต่อนะครับผม วันอังคารที่เก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ด้วยกัน อีกนะครับผม รอบนี้เบิ่งเบิ่งไปก่อนนะครับผม รอให้มัน ถ้าบ่มั่นใจก็รอให้มันเข้าก่อนก็ได้นะครับผม แล้วค่อยตามต่อครับ เพราะว่าเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะมื้อนี้มาให้อยู่แต่เฮาก็ยังเอาบ่ได้ครับ เจาะตั้งหกโตก็ยังหลุดอยู่ครับ แถมลาวก็บ่เข้าเนาะมันก็ไปเสียลาวอีกอู้ยมันไปคนละทางเลยเด้อครับ เลขอาจารย์ดังๆก็หลุดปิวหลุดปิว เฮาก็หลุดปิว เจาะบ่เข้าโอ้ยก็เซ็งนะครับเนาะ แป๊บนึงนะครับผม มาบ่มื้ออื่นเนาะ มา มื้ออื่นครับ แนวทางมื้ออื่นวันที่เก้า มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เด่นเป็นสาม รองเป็นแปด มื้ออื่นเฮ็ดได้เด่นเป็นสามเลยครับรองเป็นแปด ตัวเน้นตัวแดงก็ ให้สามสี่ก็สามสองครับ แล้วก็ ตัวรองลงมา ก็จะมีสามหนึ่งสามเก้าสามศูนย์สามห้า สามหนึ่งสามเก้า สามศูนย์สามห้า แปดเด้อครับ แปดก็จะได้แปด สองแปดเจ็ดแปดหนึ่ง แล้วก็ตัวกันไว้ให้เป็นหนึ่งสี่ก็หนึ่งห้าเด้อครับ แปดเจ็ด แปดสองแปดหนึ่ง หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้า แนวทางนะครับผม ก็อยากให้เบิ่งก่อนรอบนี้ถ้าให้มันเข้าก่อนครับผม ถ้าเข้าเราค่อยตาม หรือว่าจะตัดสินใจก็ เอาครับเลขก็มีเขาไม่หลุดเนาะ ก็ งวดที่ผ่านมานี่มัน เฮาเอามันบ่ได้ที่ซื่อครับผมมัน ให้หนึ่งแต่เฮาจอบ่เขาเอามันบ่ได้เอามันบ่อยู่คือว่าดวงเฮาบ่ ดวงเฮาหลุดแล้วครับผม จังใดก็ฝากให้กำลังใจอยู่คือเก่าแล้วครับฝากให้กำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขเฮงๆเรื่อยๆด้วยครับ